มีนักบอลบ้านๆนะครับ ถามเข้ามานะครับว่า ให้สอนเล่นกองหลังตัวชน อย่าเอาไปพัฒนาตัวเองได้เลยนะครับ พี่ก็จะบอกว่ากองหลังตัวชนเนี่ย สมัยก่อนเขาเรียกว่า stopper พอมาในยุคปัจจุบันที่เป็น back four หรือระบบหลังสี่อ่ะมันก็คือเซนเตอร์แบ็กคู่กัน ในภาษาโค้ชเขาจะเรียกว่า defense and cover เรียกเป็นไทยก็คือสอดซ้อน มันจะไม่มีตัวชนเป็นหลักอะแสดงว่าน้องแบบเทคนิคคือยังไงอะนี่กูอัดอยู่ปะเนี่ย อ๋อ อัดอยู่อัดอยู่ พอดีใช้ระบบแบบตอบกลับเลยก็เลยจะงงนิดนึง อ่ะ ต่อ น้องเทคนิคไม่ดี น้องก็เลยใช้แรงเป็นหลักนะเขาเรียกบอลควายนะชนปะทะ สกัดกั้นทำลาย ให้ตัว sweeper เป็นเก็บกวาด สมัยก่อนอ่ะ สมัยก่อนเขาเรียก stopper กับ sweeper ตัวชนกับตัวกวาด แต่พอมันเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กอ่ะ น้องต้องทำได้ทั้งสองอย่างก็คือ ชนได้เก็บได้ ถ้ามึงชนอย่างเดียวอ่ะ มันก็จะถูกส่งไปประมาณ10ทีสุดท้าย ยามที่ทีมนำ1-0แล้วต้องการเกมรับเพิ่มขึ้น ไปทำลายเกมอะไรแบบเนี้ย เราจะไม่ได้เป็น11ตัวแรกอ่ะ เพราะว่ากองหลังสมัยเนี้ย มันต้องเก็บบอลเล่นได้เพื่อ transition เป็นเกมรุกเนาะเทคนิคสำคัญ มันต้องกลับไปที่เทคนิคอ่ะ เราไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่ไง ถ้าเป็นเด็กที่มันผ่าน academy มา มันจะถูกสอนพื้นฐาน การรับส่งเคลื่อนไหว character ฟุตบอล ความคิดฟุตบอลครบหมดแล้วเด็กรุ่นใหม่ มันก็โค้ชเขาก็จะใช้งานได้เลยในการที่ให้แผน แต่ถ้าน้องโตมาแบบพี่อ่ะคือโตเองอ่ะ เราก็ต้องหาเวลาไปเพิ่มในส่วนที่ขาด เช่น จับบอลแรกไม่ดี ก็ต้องไปฝึกให้จับบอลแรกให้ดี หรือพาสบอลยังไม่แม่น ไม่กล้าเก็บบอลเล่นอะไรแบบเนี้ย มันต้องไปเพิ่มตรงนั้นนะ เรื่องกำลังกับใจ ถ้าบอกว่าตัวเองมันตัวชนอ่ะ พี่ว่าเรามีอยู่แล้ว เราไปเติมในสิ่งที่ขาดดีกว่า ประมาณนี้ถ้ายังสงสัยก็ถามมาอีก หรือใครสงสัยก็ถามมาได้เกี่ยวกับฟุตบอล และอย่าลืมไปดู shop กูด้วย ดูแล้วอันไหนที่พอที่จะซื้อไปได้ใช้อ่ะ ซื้อหน่อย เปอร์เซ็นต์มันตกไปที่พี่ พี่จะได้ทำอะไรพวกนี้มาให้ฟังแล้วก็แนะนำอีก สวัสดี